ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ เผด็จการถั่วงอก ไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับ ครูบูลลี่ป๋าเปรมเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้ ฟังฝ่ายเด็ก3นิ้วรวมทั้งนักการเมืองในพรรคก้าวไกลบางคนบอกว่า เป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น อีกฝ่ายยืนยันนอกจากพูดจาให้ร้ายแล้วยังบูลลี่อีกต่างหาก การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหากจะไม่ถูกใจอีกฝ่ายย่อมเป็นเรื่องธรรมดา เพราะการเมืองมีพื้นฐานจากความเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้ว ฉะนั้นจะให้เห็นเหมือนกันทุกเรื่องคงไม่ได้ แต่การบูลลี่เพศภาพไม่ว่าป๋าเปรมหรือใครอื่นคือสิ่งที่สังคมต้องร่วมกันตำหนิและกระตุกจิตสำนึกให้รู้ว่าไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาล้อเลียน มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งระบุว่า ปัจจุบันเด็กนักเรียนกลุ่ม LGBT ถูกกลั่นแกล้งหรือบูลลี่มากที่สุด ไม่ว่าทางสังคมออฟไลน์หรือออนไลน์ ที่สำคัญเด็กๆ LGBT และเด็กระบุว่าครูคือบุคคลที่นักเรียนต้องการแจ้งปัญหาและร้องขอความช่วยเหลือมากที่สุดเมื่อถูกบูลลี่ในหลากหลายรูปแบบ แต่ครูบางคนกลับสอนนักเรียนบูลลี่ผู้อื่นแล้วบอกว่านั่นคือเสรีภาพทางวิชาการ มีความเข้าใจป๋าเปรมผิดไปในหลายประเด็น และคนที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดคือไตรรงค์สุวรรณคีรี ผมรู้จักทหารทุกคนที่อยู่รับใช้พลเอกเปรมตั้งแต่สมัยท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบก ตลอดเวลามากกว่า 8 ปีที่ท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ตำรวจทหารทุกท่านที่ท่านเลือกให้ไปรับใช้อารักขาและช่วยงานด้านการเมืองการปกครองล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์กันทุกคน พลเอกเปรมจะไม่ชอบคนที่ไม่สะอาดเช่นไม่โกนหนวดโกนเคราและแต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะ และต้องมีมารยาทที่คนซึ่งได้สัมผัสจะไม่รู้สึกว่าน่ารังเกียจเช่นไม่สะอาดพูดจาไม่ไพเราะมารยาทการกินอยู่ไม่สุภาพไร้คุณสมบัติความเป็นผู้ดี ทหารตำรวจเหล่านั้นแม้จะไม่หล่อลากดินอย่างดาราหนังแต่ก็สะอาดและมีปัญญาน่ายกย่อง เช่นพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์พลเอกอู๊ดเบื้องบนพลเอกไพโรจน์พานิชสมัยและลูกหลานของพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เจตจันทร์ประวิตรเป็นต้น ย้อนไปเมื่อท่านเป็นนักเรียนโรงเรียนนายร้อยจปร.ท่านเคยพบรักกับสาวสวยตระกูลดีมีฐานะคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณหญิงพิมพาสุนทรางกูล ทั้งคู่รักกันมาก สัญญาว่าเรียนจบเมื่อไรก็จะแต่งงานกัน แต่เมื่อเรียนจบพ่อแม่ฝ่ายหญิงไม่ยินดีให้ลูกสาวแต่งงานกับนายทหารที่มีฐานะครอบครัวห่างกันมาก ฝ่ายหญิงจึงถูกจับให้แต่งงานกับชายที่อยู่ในฐานะของสังคมในชนชั้นเดียวกัน นายร้อยเปรมได้แต่เสียใจเสียดาย แต่ก็เข้าใจผู้หญิงของท่านดี ท่านไม่ตำหนิ แต่สัญญาว่าชีวิตนี้จะรักเธอเพียงคนเดียว จะไม่แต่งงานกับผู้หญิงอื่น ไม่ว่าจะสวยเลิศฟ้ามาดิน หรือมีฐานะทางสังคมสูงเช่นใด พลเอกเปรมเป็นคนพูดจริงทำจริง รักเดียวใจเดียว เหมือนอย่างที่ท่านเคยลั่นวาจาว่าจะรักชาติศาสตร์กษัตริย์ และเกิดเป็นคนต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ท่านก็ปฏิบัติให้เห็นแล้วเป็นประจักษ์ว่ายอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาชาติให้เป็นปึกแผ่น รักษาศาสนาทุกศาสนาให้เป็นหลักในการชี้ทางธรรมให้แก่คนไทย และพร้อมจะตายเสมอถ้าใครจาบจ้วงและมุ่งทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นจุดศูนย์รวมของประชาชนทุกชนเผ่าที่เป็นประชากรของประเทศไทย ทั้งหมดนี้ชัดเจนในความเป็นป๋าเปรม คนที่ยืนคนละฝั่งกับป๋าเปรม มีจุดเริ่มต้นทางความเชื่อทางการเมืองที่แตกต่างกัน แต่เพราะการเมืองที่ไร้สปิริต คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ป๋าเปรมในมุมมองของคนเหล่านี้จึงกลายเป็นเผด็จการ และหยิบยกเอาเรื่องเพศสภาพที่พูดต่อๆกันมาโจมตีให้ร้าย แยกเป็นสองกรณีครับ เพศสภาพกับจุดยืนทางการเมือง เรื่องเพศสภาพไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นหนึ่งในบุคคลที่ใกล้ชิดป๋าเปรมมากที่สุดคนหนึ่ง ฉะนั้นสิ่งที่กลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ย่อมเป็นข้อเท็จจริงที่เชื่อถือได้ แต่ผมกลับประหลาดใจอย่างมากกับการแสดงท่าทีจากสส LGBT ธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์จากพรรคก้าวไกล ที่พยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นเพศสภาพโดยอ้างว่า สิ่งที่ครูท่านนั้นตั้งข้อสังเกตในประเด็นเพศวิถีและข้อเท็จจริงบางอย่างบางเรื่องเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์จริง จะพิสูจน์อะไร หมายความว่าดูคลิปแล้วแยกแยะไม่ออก ถ้ามันสมองมีแค่นี้ลาออกจากสสเถอะครับ มันเป็นไม่ได้เลย สสที่อ้างว่าต่อสู้เพื่อชาว LGBT ถึงกับร้องไห้โฮกลางสภา น้ำหูน้ำตาไหล เมื่อครั้งเสนอร่างพรบสมรสเท่าเทียม กลับไม่แยแสกับเรื่องการบูลลี่เรื่องเพศสภาพ เพียงเพราะทัศนคติทางการเมืองไม่ตรงกัน ใจแคบครับ ฉะนั้นต้องตั้งคำถามกลับว่าที่ผ่านมาต่อสู้เรื่องเพศสภาพหรือเรื่องตัวเอง หรือเพศสภาพเฉพาะกลุ่มตัวเอง มาถึงจุดยืนทางการเมืองแน่นอนครับพรรคก้าวไกลกลุ่ม3นิ้วและครูคนที่บูลลี่ป๋าเปรมต้องการระบอบการปกครองที่แตกต่างจากปัจจุบัน แต่ป๋าเปรมยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์ มีการสร้างชุดความเชื่อโดยเครือข่ายพรรคก้าวไกลมวลชน3นิ้วผ่านข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์มาระยะหนึ่งแล้ว ฉะนั้นภาพจำในตัวป๋าเปรมของคนพวกนี้คือ เผด็จการที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ไตรรงค์สุวรรณคีรีใช้คำว่าโคตรพ่อโคตรแม่ไม่สั่งสอน เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ในเรื่องเกี่ยวกับป๋าเปรมหลายเรื่อง แต่นั่นไม่น่ากลัวเท่าไม่รู้แล้วไม่หาความรู้แต่กลับไปเชื่อการแต่งเรื่องเท็จเพื่อโจมตีป๋าเปรม 8 ปีรัฐบาลป๋าเปรมวางรากฐานให้กับประเทศไว้มากมาย หนึ่งในนั้นคือ Eastern Seaboard เด็กๆคงไม่รู้ว่าบริษัทไทยสมิตเติบโตได้ส่วนหนึ่งเพราะรากฐานภาคอุตสาหกรรมที่ถูกวางไว้สมัยรัฐบาลป๋าเปรม ไม่เชื่อลองไปถามสมพรจึงรุ่งเรืองกิจแม่ของธนาธรดูได้ ป๋าเปรมคือผู้สร้างความสมานฉันท์ของคนในชาติด้วยนโยบาย 66/23 แต่ก็ยังมีนักการเมืองบางคนวิญญาณคอมมิวนิสต์ยังฝังอยู่ในร่างคอยปั่นหัวเด็กด้วยความเครียดแค้นเพราะเชื่อว่าครั้งโน้นเปลี่ยนประเทศไม่ได้เพราะทหารขวางเอาไว้ โครงสร้างขบวนการล้มระบอบการปกครองจึงมีนักการเมืองกลุ่มนี้อยู่บนสุดของห่วงโซ่ ฉะนั้นอย่าแปลกใจหากหลังจากนี้จะมีครูรุ่นใหม่สอดไส้ทัศนคติการเมืองที่สุดโต่งให้กับเด็กนักเรียน ขณะนี้ต่อให้เด็กบางคนพ่อแม่สั่งสอนมาอย่างดีแต่ถึงโรงเรียนถูกล้างสมองจนตรรกะหลายๆอย่างเปลี่ยนไป หันกลับมาด่าพ่อแม่ตัวเอง ประเทศกำลังเผชิญเผด็จการถั่วงอกอยู่ครับ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอสวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบซึ่งเป็นงานโฮมเมดเน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิตรับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอโทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ